ค่ะ
ทันนะครับ ส่วนข่าวดีๆมาแจ้งกันนะครับ มีงาน The Farm สองพันยี่สิบ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัล สิบสาม สาขานะครับ วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนถึง สิบแปด ธันวาคม งานนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับ บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัด และบริษัทเจียไตจำกัดจัดงาน The Farm สองพันยี่สิบ ครั้งที่สี่ จัดขึ้นภายใต้แนวคิดแนวคิด The Greatest Farm for the Greatest Food อ่านี่เลยฮะฟาร์มชั้นยอดสำหรับอาหารชั้นเยี่ยม อันนี้ผมแปลเองนะ
อื ม ๆ
นะครับ เป็นงานที่คนที่เข้าไปที่งานนี้แล้วไปคัดสรรได้เลยครับอาหารที่คัดสดจากฟาร์ม
ค่ะ ค่ะ
คัดสรรคุณภาพเพื่อทุกคนนี่สโลแกน คัดสดจากฟาร์ม คัดสรรคุณภาพเพื่อทุกคน ภายใต้มาตรการเซ็นทรัลสะอาดปลอดภัย ภายในงานคุณจะได้พบกับฟาร์มโซนต่างๆ ที่ตั้งใจคัดสรรสิ่งดีๆ มีคุณภาพมาให้ผู้บริโภค เช่น Greatest Fresh นะครับ ผักผลไม้ปลอดสารพิษ คัดสดส่งตรงจากฟาร์มถึงมืออ่า Greatest Food รังสรรค์เมนูอร่อยจากวัตถุดิบสดสดใหม่ รสชาติดีต้องลิ้มลองครับ แล้วก็ Greatest Farmer ปลูกผักทานเองได้ง่ายแม้พื้นที่น้อยครับ
ค่ะ
ชุดปลูกผักหลากหลายชนิด คัดสรรมาโดยเกษตรกรตัวจริงโอ้อันนี้เขากำลังฮิตนะคุณมิว
ค่ะ
คือปลูกเองไง
อา
อยู่ในเมืองก็ปลูกได้ครับมีชุดปลูกผักให้ด้วย
ค่ะ
ให้ได้เปิดประสบการณ์ทดลองลิ้มชิมรสไปกับ หก signature เมนูสุดพิเศษในงานนี้เช่น เมลอนสดปั่น จากเจียไตฟาร์ม ฟาร์มคุณภาพชั้นนำระดับประเทศนะครับ เจียไตฟาร์มนี่ไฮเทคมาก พิซซ่าเวียดนาม ไอศครีมน้ำอ้อย และน้ำอ้อยเก้าสีคั้นสด จากโครงการหนึ่งไร่หนึ่งแสนนะครับ โครงการหนึ่งไร่หนึ่งแสนคือพื้นที่ไร่เดียวเนี่ยสามารถหารายได้ได้เป็นแสน
ค่ะ
นะครับ มินิซีซ่าสลัดอกไก่ และมินิสลัดปูอัดซีฟู้ดจากสลัดแฟคทอรี่และฟาร์มโซนต่างๆ ภายในงาน เช่น โซนที่หนึ่งนะครับ เจียไตฟาร์ม อันนี้ก็คัดสรรผลไม้เกรดพรีเมียม จากฝีมือเกษตรกรไทย โครงการหนึ่งไร่หนึ่งแสนผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเกษตรกร ในโครงการจากหอการค้าไทยมาพร้อมสินค้าเกษตรอินทรีย์ครับ แล้วก็โซนที่สองนะครับ Top Market เอาผลไม้ตามฤดูกาลและผลไม้นำเข้าหลากหลายสายพันธุ์พร้อมโปรโมชั่นพิเศษมาจัดจำหน่ายครับ และผลิตภัณฑ์คุณภาพจากฟาร์มชั้นนำมากมายนะครับ เช่นชัยโยฟาร์ม ผักออร์แกนิกสด สมุนไพรต่างประเทศหลากหลายชนิด
อืม
แอล อี ดี ฟาร์มผักสดที่สามารถรับประทานได้ทันทีไม่ต้องล้างครับ
ค่ะ
เพราะปลูกแบบระบบปิดสดสะอาดปลอดภัยและปลอดสารพิษ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็สมูทตี้ ดี ไอ วาย คิดชุดสมูทตี้แบบสำเร็จ ที่จะทำให้คุณทำสมูทตี้เองง่ายๆได้ที่บ้าน
ค่ะ
เค ยู Milk ผลิตภัณฑ์มาตรฐานสืบสานตำนานนมเกษตร และผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดที่เอานมเกษตรมาแช่แข็งปั่นพร้อมผลไม้เย็นสดชื่นโดยไม่ใส่น้ำแข็ง โอ้นี่ก็น่าลองนะ เค ยู Milk สลัดแฟคทอรี่หลากหลายเมนูสลัดและเมนูแสนอร่อยพร้อมเสิร์ฟแบบ
ค่ะ
on to go on the go อ่าอร่อยสุขภาพดีทำจากวัตถุดิบคุณภาพครับ ธัญพืชแปรรูปแบรนด์ละเอียดละออและขนมขบเคี้ยวจากผักแบรนด์ไพรทิพย์จากสำนักส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นและวิสาหกิจชุมชนกรรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยครับโอ้เยอะมากงานนี้ ภายในงานยังมีการจำหน่ายอาหารออร์แกนิกผักผลไม้ต่างๆอีกมากมายนะครับพบกันในงาน The Farm สองพันยี่สิบ คัดสดจากฟาร์มคัดสรรคุณภาพเพื่อทุกคนพร้อมส่งความสุขใกล้บ้านคุณภายในศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าสาขาต่างๆนะครับเยอะแยะเลยนะครับนี่แต่ละสาขาใกล้ที่ไหนไปได้ที่นั่น ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับพระรามสามพระรามสองรัตนาธิเบศร์ลาดพร้าวเวสเกตแจ้งวัฒนะบางนาอีสต์วิวมหาชัยปิ่นเกล้าระยองแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษนะครับ สำหรับเดอะสำหรับลูกค้าเดอะวันรับฟรีนี่
ค่ะ
แบบนี้เลยนะฮะสนใจรายละเอียดนี่ไปในงานเลยดีกว่าเยอะขนาดนี้นะครับเรื่องอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยยุคนี้มันเป็นเทรนด์จริงคุณมิว
ค่ะ ค่ะ
แล้วที่ล้ำไปยิ่งกว่านั้นก็คือเรื่องของการเกษตร
อา
การเกษตรเพื่อสุขภาพแล้วคนรุ่นใหม่ปัจจุบันเนี่ยสนใจเกษตรเยอะมาก
ค่ะ
คนในเมืองเนี่ยก็สนใจเพราะฉะนั้นไปในงานเนี่ยผมได้ทั้งอาหารแล้วก็ได้ทั้งผลิตภัณฑ์เกษตรแล้วยิ่งกว่านั้น
ค่ะ คือตอบโจทย์เลยอะ อา
ถ้าอยากเป็นเกษตรกรเองได้ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ชุดสำเร็จรูป
อา
อ่ะไปได้นะครับ ยี่สิบสอง มิถุนายนถึง สิบแปด ธันวาคมวางแผนกัน
ค่ะ อ่า คุณผู้ชมคะ ส่วนวันนี้นะคะ หมดเวลาของขยี้ข่าวเช้าแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม